EP 2066 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3906/2536 นางเจริญโจทก์ นายสง่าจำเลย โจทก์ฟ้องว่า ระหว่างวันที่ 23 สิงหาคม 2532 เวลากลางวันถึง วันที่ 5 กันยายน 2532 เวลากลางวันติดต่อกัน จำเลยกับพวกบุกรุก เข้าไปในที่ดินของโจทก์ โดยนำรถไถติดเครื่องยนต์แบบเดิน ตามไปไถ ในที่ดินดังกล่าว เพื่อทำนาปลูกข้าว และเพื่อยึดถือครอบครองที่ดินอันเป็นอสังหาริมทรัพย์ของโจทก์บางส่วน เป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของโจทก์บางส่วน การกระทำของจำเลยกับพวกดังกล่าว ทำให้โจทก์ได้รับความเสียหาย ขาดประโยชน์ จากการที่โจทก์ควรจะได้รับ จากการทำนาปลูกข้าวในที่ดินที่จำเลยบุกรุก ในปี 2532 เป็นเงิน 6,000 บาท เหตุเกิดที่ตำบล ชุมแสงสงคราม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 362 363 365 83 และบังคับให้จำเลยและบริวาร ออกจากที่ดินของโจทก์ ตามฟ้อง ห้ามมิให้เกี่ยวข้องกับที่ดินดังกล่าวอีกต่อไป กับให้จำเลยใช้ค่าเสียหายให้แก่โจทก์เป็นเงิน 6,000 บาท และค่าเสียหายปีละ 6,000 บาททุกปี ไปจนกว่าจำเลย จะออก ไปจากที่ดินของโจทก์ ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าคดีมีมูล ให้ประทับฟ้อง จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิจารณาแล้ววินิจฉัยว่า ที่ดินพิพาทเป็น ที่ดินมือเปล่า จำเลย เป็นฝ่ายครอบครองทำกินมานานเกิน 1 ปี ก่อนโจทก์ฟ้องคดีนี้ จำเลย ย่อมได้สิทธิครอบครอง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 375 การที่จำเลย นำรถเข้าไปไถที่ดินพิพาทจึง ไม่เป็นความผิดตามฟ้อง โจทก์ไม่มีสิทธิฟ้องขับไล่ และเรียกค่าเสียหายจากจำเลย พิพากษายกฟ้อง โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 2พิพากษายืนโจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า คดี มีปัญหาข้อกฎหมายต้องวินิจฉัยในชั้นนี้ ตามที่โจทก์ฎีกาเพียงว่า ในการฟ้องคดีอาญาและคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา เมื่อจำเลยให้การปฏิเสธฟ้องโจทก์ ในคดีอาญาลอยๆโดยศาลจดให้ จะถือว่าจำเลยปฏิเสธในคดีส่วนแพ่ง ด้วยไม่ได้ ซึ่งหากจำเลย ไม่ได้ทำคำให้การเป็นหนังสือ ยื่นต่อศาลภายใน 8 วัน นับแต่ส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องให้จำเลยแล้ว โจทก์ ย่อมมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งแสดงว่าจำเลย ขาดนัดยื่นคำให้การได้หรือไม่เห็นว่า คดีนี้ โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยฐานบุกรุก และขอให้ขับไล่จำเลยกับให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายให้แก่โจทก์ เป็นการฟ้องคดีอาญาและคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วมีคำสั่ง ให้ประทับฟ้อง หมายเรียกจำเลยมาให้การ ในวันนัดสืบพยานโจทก์ ให้โจทก์ นำส่งหมายเรียก ภายใน 7 วัน จำเลยจึงมีสิทธิ์ ยื่นคำให้การ ในวันนัดสืบพยานโจทก์ได้โดย ไม่ต้องยื่นคำให้การแก้คดีภายใน 15 วัน นับแต่ ได้ส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องให้แก่จำเลย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 177 วรรคหนึ่ง แต่อย่างใด ดังนั้น เมื่อศาลชั้นต้นออกหมายเรียก และกำหนดวันนัดสืบพยานโจทก์นั้นศาลชั้นต้นได้อ่านและอธิบายฟ้องให้จำเลยฟัง จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นบันทึกคำให้การของจำเลยไว้จึงถือได้ว่า จำเลย ได้ยื่นคำให้การในคดีส่วนแพ่ง ในวันนั้น ด้วยแล้ว โจทก์ไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอ ให้ศาลมีคำสั่งแสดงว่าจำเลย ขาดนัด ยื่นคำให้การ อันหนึ่ง คดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานี้ เป็นคดีที่โจทก์ฟ้องขับไล่จำเลย และบริวาร ออกไปจากที่ดินของโจทก์ ห้ามมิให้เข้าไปเกี่ยวข้องอีกต่อไป และให้จำเลยใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์ 6,000 บาท กับ ค่าเสียหายปีละ 6,000 บาททุกปี จนกว่าจำเลยจะออกไปจากที่ดินของโจทก์ จึงเป็นคดีที่มีคำขอให้ปลดเปลื้องทุกข์อันอาจคำนวณเป็นราคาเงินได้ จำนวน 6,000 บาท และไม่อาจคำนวณ เป็น ราคาเงินได้รวมอยู่ด้วย ทั้งยังมีคำขอให้ชำระค่าเสียหายในอนาคตรวม อีกด้วย รวมอยู่อีกด้วย เมื่อศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง ศาลอุทธรณ์ภาค 2พิพากษายืน และโจทก์ฎีกา ขอให้พิพากษากลับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 2ให้จำเลยและบริวารออกไปจากที่ดินของโจทก์ ห้ามมิให้เข้ามาเกี่ยวข้องอีกต่อไป และให้ใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์ตามฟ้อง โจทก์ จึงต้อง เสียค่าขึ้นศาลชั้นฎีกาตาม วงเล็บ 3และ ข้อวงเล็บ 4ของตาราง 1ท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง เป็นจำนวนทั้งสิ้น300 บาท แต่ปรากฏว่า โจทก์ เสียค่าขึ้นศาลชั้นฎีกามาจำนวน380 บาท โจทก์จึงเสียค่าขึ้นศาล ชั้นฎีกาคืนมาเกินมา พิพากษายืน คืนค่าขึ้นศาลชั้นฎีกาที่โจทก์เสียเกิน มาให้โจทก์ กฎหมาย ที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 40 การฟ้องคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาจะฟ้องต่อศาลซึ่ง พิจารณาคดีอาญา หรือต่อศาลที่ มีอำนาจชำระคดีแพ่งก็ได้การพิจารณาคดีแพ่ง ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 149 ค่าฤชาธรรมเนียมได้แก่ ค่าธรรมเนียมศาล ค่าสืบพยานหลักฐานนอกศาลค่าป่วยการ ค่าพาหนะเดินทาง และ ค่าเช่าที่พักของพยาน ผู้เชี่ยวชาญ ล่าม และ เจ้าพนักงานศาล ค่าทนายความ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี ตลอดจน ค่าธรรมเนียม หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆบรรดาที่กฎหมายบังคับให้ชำระ มาตรา 149 วรรค 2 ภายใต้บังคับบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ หรือกฎหมายอื่น อันว่าได้การยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล ค่าธรรมเนียม ที่เป็นค่าขึ้นศาล ให้คู่ความผู้ยื่นคำฟ้อง เป็นผู้ชำระเมื่อยื่นคำฟ้อง มาตรา 149 วรรค 3 ค่าธรรมเนียมศาลนั้น ให้ชำระ หรือนำมาวางศาลเป็นเงินสด หรือเช็คซึ่งธนาคารรับรอง โดยเจ้าพนักงานศาลออกใบรับให้ หรือตามวิธีการที่กำหนดไว้ ในข้อกำหนดของประธานศาลฎีกา มาตรา 149 วรรค 4 คำฟ้อง คำฟ้องอุทธรณ์คำฟ้องฎีกา คำร้องสอดคำให้การ หรือคำร้องคำขออื่น ซึ่งได้ยื่นต่อศาลพร้อมคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล ตามมาตรา 156 ตลอดจน การดำเนินกระบวนพิจารณาในชั้นไต่สวนคำร้องดังกล่าว ไม่ต้องนำเงินค่าธรรมเนียมศาล และเงินวางศาลมาชำระเว้นแต่ ศาล จะได้ยกคำร้องนั้นเสีย ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 150 ในคดีที่คำขอให้ปลดเปลื้องทุกข์อันอาจคำนวณเป็นราคาเงินได้ ให้โจทก์เสียค่าขึ้นศาลในศาลชั้นต้นตามจำนวนทุนทรัพย์ที่เรียกร้อง หรือราคาทรัพย์สินที่พิพาท มาตรา 150 วรรค 2 ค่าขึ้นศาลในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกานั้นถ้าจำนวนทุนทรัพย์ที่เรียกร้องหรือราคาทรัพย์สินที่พิพาทกันในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกา เป็น อย่างเดียวกับในศาลชั้นต้น ให้ผู้อุทธรณ์หรือฎีกาเสียตามจำนวนทุนทรัพย์หรือราคาเช่นเดียวกับในศาลชั้นต้น แต่ถ้าผู้อุทธรณ์หรือผู้ฎีกา ได้รับ ความพอใจ แต่บางส่วนตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลล่างแล้ว และจำนวนทุนทรัพย์หรือราคาทรัพย์สินที่พิพาทในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาต่ำกว่าในศาลชั้นต้น ให้ผู้อุทธรณ์หรือผู้ฎีกาเสียค่าขึ้นศาลตามจำนวนทุนทรัพย์หรือราคาต่ำนั้น มาตรา 150 วรรค 3 เมื่อได้ชำระค่าขึ้นศาลแล้ว ถ้า ทุนทรัพย์แห่งคำฟ้องหรือคำฟ้องอุทธรณ์หรือคำฟ้องฎีกา ทวีขึ้น โดยการยื่นคำฟ้องเพิ่มเติมหรือโดยประการอื่น ให้เรียกค่าขึ้นศาลเพิ่มขึ้นตามที่บัญญัติไว้ ในตารางท้ายประมวลกฎหมายนี้ เมื่อยื่นคำฟ้องเพิ่มเติมหรือภายใน ระยะเวลาที่ศาลเห็นสมควรแล้วแต่กรณี มาตรา 150 วรรค 4 ถ้าเนื่องจากศาล ได้มีคำสั่งให้พิจารณาคดีรวมกัน หรือให้แยกคดีกัน คำฟ้องใดหรือข้อหาอันมีอยู่ในคำฟ้องใด จะต้องโอน ไปยังศาลอื่น หรือจะต้องกลับ ยื่น ต่อศาลนั้นใหม่ หรือต่อศาลอื่นเป็นคดีเรื่องหนึ่งต่างหาก ให้โจทก์ ได้รับผ่อนผันไม่ต้องเสียค่าขึ้นศาลในการยื่น หรือกลับยื่นคำฟ้อง หรือข้อหาเช่นว่านั้นเว้นแต่ จำนวนทุนทรัพย์หรือราคาทรัพย์ แห่งคำฟ้อง หรือข้อหานั้นจะได้ทวีขึ้น ในกรณีเช่นนี้ ค่าขึ้นศาลเฉพาะที่ทวีขึ้นให้คำนวณ และชำระตามที่บัญญัติไว้ในวรรคก่อน มาตรา 150 วรรค 5 ในกรณีที่บุคคล ซึ่งเป็นคู่ความร่วมในคดีที่มูลความแห่งคดีเป็นการชำระหนี้ อันไม่อาจแบ่งแยกได้ ต่างยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาแยกกัน โดยต่างได้เสียค่าขึ้นศาลในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาตามความในวรรคสอง หากค่าขึ้นศาลดังกล่าวเมื่อรวมกันแล้วมีจำนวนสูงกว่าค่าขึ้นศาลที่คู่ความเหล่านั้นต้องชำระ ในกรณีที่ยื่นอุทธรณ์หรือฎีการ่วมกัน ให้ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาแล้วแต่กรณีมีคำสั่งคืนค่าขึ้นศาล ส่วนที่เกิน แก่ คู่ความเหล่านั้นตามส่วนของค่าขึ้นศาลที่คู่ความแต่ละคนได้ชำระไป ในเวลาที่ศาลนั้นมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 177 เมื่อได้ส่งมาเรียกและคำฟ้องให้จำเลยแล้วให้จำเลยทำคำให้การเป็นหนังสือ ยื่นต่อศาลภายใน 15 วัน มาตรา 177 วรรค 2 ให้จำเลยแสดงโดย ชัดแจ้งในคำให้การว่า จำเลยยอมรับหรือปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์ทั้งสิ้นหรือแต่บางส่วนรวมทั้งเหตุแห่งการนั้น มาตรา 177 วรรค 3 จำเลย จะฟ้องแย้งมาในคำให้การก็ได้ แต่ถ้าฟ้องแย้งนั้นเป็นเรื่องอื่น ไม่เกี่ยวกับคำฟ้องเดิมแล้ว ให้ศาลสั่งให้จำเลยฟ้องเป็นคดีต่างหาก มาตรา 177 วรรค 4 ให้ศาลตรวจดูคำให้การนั้นแล้ว สั่งให้รับไว้ หรือให้คืนไปหรือสั่งไม่รับตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 18 มาตรา 177 วรรค 5 บทบัญญัติแห่งมาตรานี้ให้ใช้บังคับแก่บุคคลภายนอกที่ถูกเรียก เข้ามาเป็นผู้ร้องสอดตามมาตรา 57 อนุ 3 โดย อนุโลม